เวียดนามและอินโดนีเซียซูฮกยอมรับว่าอนุรักษ์ยอดเยี่ยมจริงๆ รางวัลทรงคุณค่าเหมาะสมมากๆกับอนุรักษ์ และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามและแฟนอินโดนีเซียจะเป็นอย่างไรเมื่ออนุรักษ์ได้รางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าเรื่องราวทั้งหมดวันนี้ Oaker นำมาฝากเพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนครับรถยนต์ซูซูกินะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอกย้ำความ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัด พร้อมรับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ฝากโครงการดีๆไว้ด้วยครับ Your Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใย เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ ขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับ กับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid และโครงการดีๆของ Suzuki อย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าอนุรักษ์นะครับได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าในรายการ เอ วี ซี Challenge ครับนะครับแน่นอนครับว่าผลงานเนี่ยไม่ต้องพูดกันอยู่แล้วนะ อนุรักษ์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับทั้งในเรื่องของการตีทัชบล็อกการบล็อกแล้วก็การขุดในแดนหลังครับและอีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นจุดเด่นอนุรักษ์มากๆเลยก็คือการเล่นที่ผ่อนคลายตลอดครับเลยทำให้ทีมเนี่ยอกมองว่าก็ดูมีบรรยากาศทีมที่ดีอยู่ตลอดนะครับเมื่อมีอนุรักษ์ลงไปเล่นนะครับสิ่งนี้ทั้งหมดทั้งมวลครับมันจึงเหมาะสมมากๆครับที่ทำให้อนุรักษ์ได้รางวัลผู้เล่นทรงคุณค่านะครับแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับสำหรับอนุรักษ์หลังเกมนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆรางวัลนี้เขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากคือสิ่งที่คาดหวังที่สุดคือผลงานของทีมซึ่งก็แน่นอนครับเมื่ออนุรักษ์ได้รางวัลนี้เลยครับชาติอย่างเวียดนามและอินโดนีเซียที่แพ้เรามาเนี่ยโอ้โหพวกเขาจริงๆเนี่ยกลัวจะได้อนุรักษ์อยู่แล้วนะเพราะว่าอนุรักษ์เนี่ยเล่นฟอร์มโคตรดีเลยน้องเต้ยนะครับในการเจออินโดนีเซียและเวียดนามเนี่ยพวกเขารู้สึกว่าอนุรักษ์เนี่ยเป็นคนที่อันตรายมากๆในการที่พวกเขาจะเจอนะครับและพอหลังจากที่อนุรักษ์ได้รางวัลนี้ครับมันจึงเกิดกระแสนะครับกระแสที่ยกย่องนะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นกระแสที่ดีนะครับทั้งทางฝั่งอินโดนีเซียและทางฝั่งของเวียดนามเลยนะครับซึ่งวันนี้ครับ Oaker รวบรวมหาข้อมูลหาคอมเมนต์มาสรุปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเลยครับไปเริ่มที่คอมเมนต์ของอินโดนีเซียกันก่อนครับเขาบอกว่าอนุรักษ์เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมส่วนสูงไม่เยอะแต่เขามีความสามารถครบเครื่องอันนี้โอ๊คเห็นด้วยนะครับอนุรักษ์นี่คือแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันดูกลมกล่อมลงตัวทั้งหมดนะครับลูกตีลูกบล็อกลูกขุดถือว่าแหมใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเก็บตรงนี้เป็นประสบการณ์เพื่อไปพัฒนานักกีฬาของอินโดนีเซีย และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอินโดนีเซียพ่ายแพ้ต่อทีมชาติไทยอนุรักษ์เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อินโดนีเซียพ่ายแพ้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอนุรักษ์คือหนึ่งปัจจัยที่ทำให้วอลเลย์บอลอินโดนีเซียเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยและเขามีส่วนมากๆที่ทำให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอินโดนีเซียเล่นสู้ทีมชาติไทยแทบจะไม่ได้ในเกมที่เจอกันถึงแม้ว่าผลจะออกมา สามสอง แต่ทีมชาติไทยดูดีกว่าอ่าและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเคสอย่างอนุรักษ์เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องกลับมาศึกษาให้ดีที่สุดอาจจะเป็นเพราะอนุรักษ์ตัวไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าจังหวะ skill จังหวะการเล่นเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจะแพ้หรือชนะก็ไม่เป็นไรแต่สิ่งสำคัญคือเราได้อะไรจากการที่พ่ายแพ้ทีมชาติไทยอ่าและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าอนุรักษ์ยังอยู่กับทีมชาติไทยต่อไปมันยากเหลือเกินที่อินโดนีเซียจะชนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีโค้ชที่สามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้ดีมากๆพวกเราสู้ไม่ได้จริงๆอ่านี่ก็ว่ากันไปนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเล่นเหมือนมีเวทมนต์ทีมชาติไทยยอดเยี่ยมและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอนุรักษ์เป็นผู้เล่นที่ไม่สูงแต่ทุก skill ครบเครื่องจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอนุรักษ์เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อทีมชาติไทยมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่ใช่เพียงแค่อนุรักษ์เท่านั้นทีมชาติไทยนักกีฬาหลายๆคนหุ่นและร่างกายดีมากๆอันนี้โอ๊คเห็นด้วยนะครับโอ้โหแต่ละคนเนี่ยกล้ามนี่คือมาเป็นมัดๆเลยนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยกับทีมชาติไทยเนี่ยฝีไม้ลายมือเนี่ยเอาจริงๆไม่ต่างกันมากแต่จะต่างกันตรงสภาพจิตใจซึ่งทีมชาติไทยทำมาได้ดีกว่าอันนี้โอ๊คแอบเห็นด้วยนะครับเพราะว่าอินโดนีเซียกับทีมชาติไทยเนี่ยมันสูสีคู่คี่กันนะครับวันที่ชนะเนี่ยโอ๊คยอมรับเลยว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่ในเรื่องของฝีมือแต่ว่าสภาพจิตใจของเราเนี่ยครับยอดเยี่ยมกว่าอินโดนีเซียมากในวันนั้นนะครับอ่าและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอนุรักษ์ท่าขึ้นตีสวยงามมากๆตัวเล็กแต่ทรงพลังและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่เป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดของอินโดนีเซียและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าผู้เล่นของเราดูจะพ่ายแพ้ต่ออนุรักษ์และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆอินโดนีเซียครับที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าอนุรักษ์เนี่ยก็ไปสร้างผลงานไปทำให้พวกเขาเนี่ยโอ้โหเจ็บช้ำน้ำใจพอสมควรแต่ว่าคอมเมนต์ที่ออกมาก็เป็นการชื่นชมซะมากกว่านะครับสำหรับอินโดนีเซียนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูเพื่อนรักของเราบ้างนะครับนั่นก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับการที่อนุรักษ์เนี่ยได้ผู้เล่นทรงคุณค่านะครับรางวัลนี้เนาะไปแล้วที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าอนุรักษ์สูงเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรแต่ตีลูกแรงมากดูเวียดนามสู้ทีมชาติไทยไม่ได้เลยพรสวรรค์ของอนุรักษ์โดดเด่นจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสมราคากับรางวัลนี้ทีมชาติไทยมีคนที่มีฝีมือดีอยู่ตลอดเวลาเวียดนามพ่ายแพ้อย่างหมดรูปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอยากจะถามว่าทำไมอนุรักษ์ถึงได้เก่งขนาดนี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอนุรักษ์เป็นคนที่ขับเคลื่อนประเทศไทยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอนุรักษ์เป็นคนที่ขับเคลื่อนทีมชาติไทย และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการที่ทีมชาติเวียดนามเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยเราป้องกันลูกตีของอนุรักษ์ได้น้อยมากๆอันนี้ก็ขอแถมนิดนึงนะครับบอกว่าที่เขาป้องกันไม่ได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยอนุรักษ์แน่นอนอยู่แล้วเล่นดีนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งคือการโจมตีที่หลากหลายจริงๆเพื่อนๆคือเรามาทุกกระบวนท่าเลยครับไม่ว่าจะเป็นอนุชไม่ว่าจะเป็นกฤษดาในบอลเร็วแล้วก็มีอนุรักษ์อีกซึ่งตรงนี้คือการโจมตีเราหลากหลายมากๆทำให้เวียดนามเนี่ยว่าเขาจับทางเราไม่อยู่นะและ speed บอลเราก็เร็วกว่าเวียดนามด้วยครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าตัวไม่สูงมากอนุรักษ์แต่ damage โคตรรุนแรงโอ้โหก็จังหวะการขึ้นตีนะครับถือว่าก็สุดเหมือนกันนะครับอนุรักษ์เอาเรื่องเลยแหละและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่เข้าใจทำไมเกาหลีแพ้บาเลนพอบาเลนมาเจอทีมชาติไทยบาเลนสู้ไม่ได้เลยอ่า และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่ต้องไปสนใจคนอื่นเราต้องพัฒนาผู้เล่นของเราเวียดนามก็จะมี feeling แบบนี้นะปลุกใจปลุกใจครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอนุรักษ์ในทัวร์นาเมนต์นี้เอาไปสิบเต็มสิบและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสูงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบสามเล่นโคตรดี และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันชักจะชอบทีมชาติไทยแล้วเมื่อมีอนุรักษ์ได้ลงสนามและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆชาวเวียดนามครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นไปในทิศทางที่บวกนะครับพวกเขาก็ยอมรับนะครับว่าอนุรักษ์ดีจริงๆซึ่งก็แน่นอนครับหลักฐานมันทนโทษอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นเกมไหนอนุรักษ์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยอาเซียนนะครับอย่างเวียดนามอย่างอินโดนีเซียเนี่ยเขายอมรับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในการที่วอลเลย์บอลของเราเนี่ยได้แชมป์นะอาจจะมีบางคอมเมนต์กรุบกริบกรุบกริบบ้างพูดถึงเรื่องซีเกมอ่ะโอ้ก็ตัดทิ้งไปอ่ะตรงนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องรู้อะไรมากมายแต่เป็นว่าตอนนี้เราเป็นตัวแทนของทวีปเอเชียไปแข่งรายการ เอฟ ไอ วี บี Challenger ครับเรียบร้อยแล้วครับและเมื่อไรครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ